ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีสิ่งดีๆนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ครับเป็นโอมิคอลลาเจนนะครับ เป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมนะครับ ก็ใช้ดูแลสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกไขข้อ แล้วก็ปวดตามข้อต่อต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับที่ผมได้ ทดลองใช้มานะครับ คือตัวผมเองเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกไขข้อ แล้วก็ปวดหลังปวดเอวมานี่10 กว่าปีแล้วครับ ไปหาหมอนะครับ ก็จะมี ทั้งกินยาฉีดยากายภาพบำบัดฝังเข็ม หรือจะซื้ออาหารเสริมมาทานนะครับ ก็ ทำมาหมดแล้วครับ ถามว่าอาการดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาการปวดก็ยังมี มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เลยได้มาลองทานตัวนี้นะครับโอมิคอลลาเจนตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนเช้าเนี่ย ผมตื่นขึ้นมาทุกเช้าเนี่ย ผมก็จะปวดหลังปวดเอวเป็นประจำอยู่แล้ว หลังจากทานตัวนี้นะครับโอมิเนี่ยนะครับ ช่วงอาทิตย์แรกนะครับ อาการที่เคยปวดเคยเป็นนี่ก็ แทบจะไม่แสดงอาการอะไรอีกเลย ก็เลยได้ทานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ ก็ประทับใจมากครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเดียวกับผมนะครับ ก็ขอแนะนำตัวนี้นะครับโอมิคอลลาเจนครับ